หาหนอมันครับพี่น้อง หาหนอ นี่มันสิเป็นหนามแบบนี้ครับ หนอฝรั่ง อะไรนะหนอสวรรค์
หมอสวรรค์
<laughs> เขาเรียกว่าหนอสวรรค์ นี่อุ๋งอิงมาเอาหนอสวรรค์ให้ เข้าไปเอาหน่อย ไม่ได้มาไล่เลยนี่
ยายไม่ได้มาไล่นะ
ไป มาเอาหน่อสวรรค์ครับ
มันกำลังขึ้นอยู่
เออหักมาเลยเตียบ เออหักมาเลยแอง
เองเอง
ได้อยู่ได้อยู่เข้ามาเข้ามา เข้ามา เอาที่ละกลมลงเลยแล้วหักเอา บอจะไปเอาใหม่จะไปตีมันเด้ ใส่หลุมได้ใส่เบิด
บ่หัน
ก็เห็นตัวเดียวหนึ่ง
บ่หันเดี๋ยวนี้
ย่างเข้ามา ย่างเข้ามาเลยย่างเข้ามาเลย
มาแล้วมาแล้ว
ย่างเข้ามาเลยย่างเข้ามาเลย นี่นอสวรรค์ โอ้
เงียบ
โอ้นอบักไงเลย นี่คือนอสวรรค์โอ้ยผู้ใดมาตัดออก
มันนอนทับ
โอ้นอสวรรค์นะครับพี่น้องนี่ นี่คือลำต้นมัน นี่ ผู้ใดบ่เคยเห็นนอสวรรค์ครับ พาพี่น้องมาเบิ่งในป่าครับ ป่ามันซื่นแฉะ
ได้หน่อยอีอุ้งอิง
นี่ ใส่
นี่ดิ
อุ้ย
มึงนึงนั่น
อุ้ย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  นี่นอมันครับนอมันพี่น้อง เอาเอาไว้น้ำ นี่ อู้นอไงเลย
ไอ้เด็ดเลย
เอา
เด็ดเด็ดเด็ด
เก็บเลย หักเลย
หักเลยหักเลย
โอ้ นอ นอปืดปืด บ่ได้เอาหยังมาสับเนาะ ถอนเอาเลย
ยังมาซับเลย
บ่คิดว่าสิพ่อครับ
เดี๋ยวกูไปหักงอบุญ
ก็เอิ้นนอสวรรค์ หักหักแล้วจะเพิ่งไปแอง
คู่นี้คู่
เออ เหนียว
ลองจับมึง
โอ้
มันเข็ม
พี่น้อง นอสวรรค์
มา
โอ้เห็ด
เบื่อเลย กูเห็ดเบื่อ
สมใจเลยครับพี่น้อง
ของนอด้วยป่ะ
โอ้นอใหญ่เลย
เจออีกนอนึงไปเลยดูหุ่นเบิ้ง
อุ้ยอ่ะมาหักแองเสียบ
นี่เดี๋ยวมันระวังต้นน้ำเด้อ
แต่ว่ามันเป็นต้นน้ำใหญ่ครับพี่น้อง นี่หากินยากครับ
หายาก
หายากหายาก
ตามมาอีกนอนึง
นี่โชคดีเลยโอ้ ถือว่าโชคดีแห้ง
นอนึงอีกอยู่นี่หาบ่พอโชคลาภ
โอ้ หมุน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 
นี่นี่อุ้ย
โอ้ย โอ้ยเอางามๆเลยจี้ บักตองแรงด้วยนะครับ หากินยากนะ เอาเด็ดเอา นี่คือบักตองแรง
ต้องไปหา
บักตองแรงโอ้น่าเสียวงามๆเนาะ
เนียน
โอ้ยมันกอใหญ่น้ำเลยพี่น้องนี่ โอ้เจออีกแล้ว โอ้ หนอสวรรค์ หางามๆมา
อันนี้นอสวรรค์บ่
โอ้ย น้ำแตกเลย หน่อสวรรค์พี่น้อง
น้ำแตกแม่นจังแสบแล้วขอมันอยู่
กอใหญ่เลยพี่น้องหายากเลย
คู่อันนี้แก้ไป
มันสิขึ้นน้ำปลา
คู่นี้แก้แล้วคู่
ปลาใหญ่
คู่อันนี้มันกินไหน
ปลาอนุรักษ์ไว้มันสิเป็นจังซี่ครับเป็นหนามครับ เขาเอิ่นต้นนี่อย่างล่ะ ต้นสวรรค์มากัน3
ตัวสวรรค์
คน 4 คน <laughs> เต้ที่หน้า
ครับ
เมื่อนี้พามาเบิง มาหาของป่าครับพี่น้องนอ
สวรรค์ว่าสิหาได้เนาะ
สวรรค์ บ่ได้หาง่ายๆเลยนี่ คนหักไปเหรอ
นั่นแหละผมหักไป
โอ้นี่
แล้วมันยังกินได้บ่นี่เกี่ยวข้างล่างมัน
มันแก่
มันแก่ นี่
เอ้าเจออีกแล้วครับพี่น้อง
แม่นบ่ อุ้ย
เบิ่งคู่หักเอง
อู้
โอ้ยเขาหักไปเลย
แก่ก็ผมนี่นั่น
โว้ย หักไปครับ นี่ต้นที่สองของโรงเรียน อยู่โรงเรียนมีต้นหนึ่งครับ ต้นยางบ่หู ครับออกบ่ได้ครับติดเกาะ
กระโดดลงเลย
<laughs> น้ำท่วมครับพี่น้องเอาไปทางไหนล่ะเฮาบัด นี่เห็นหัวหนูหูหนู จือครับนี่กำลังขึ้นงามเลย
อันนี้
น่าสิได้
หาเบียนเนี่ย
ออกได้แล้วป่ะ
ได้แล้วครับ
โอ้หาที่ออกจนเจอครับโอ้
น้ำไม่มีตรงเลยแม่ กูจะต้องกระโดดข้ามมาครับ
ไปได้ เอาหาทางออกได้แล้วครับพี่น้องครับ พบพ่อกันซ้ำนี่เนาะ